สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้นะคะรถคันสีน้ำเงินนะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆหญิงนะคะ จะเป็น Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ จะมีทั้งหมด 2 เกียร์นะคะ เกียร์ออโต้ราคาจำหน่ายอยู่ 902,000 บาทนะคะ และเกียร์ธรรมดาราคาจำหน่ายอยู่ 857,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น 2002 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 160 แรงม้าค่ะ กำลังแรงบิดสูงสุดที่ 385 นะนิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมรอบคันกันนะคะ ว่าคันนี้สีน้ำเงินคันนี้นะคะ แต่งแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ เริ่มกันที่ตัว ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ติดตั้งเพิ่มเป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ขนาดใหญ่พอๆกับฝากระโปรงเลยนะคะ สกู๊ปก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะตัด ด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวตรงกลางนี้สัญลักษณ์จะเป็นตัวม้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นม้าสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะเป็นเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะคะ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้าก็จะมีตัวกระจังหน้านะคะ ใช้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ จะขนาดใหญ่กว่ากระจังเก่านะคะ พร้อมกับตัวหนังสือคำว่า Ford เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ในส่วนของตัวหนังสือเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งสีได้เลยนะคะ ว่าชอบเป็นสีไหน มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ 3 จุดสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็ตัว กันชนด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นกันชนรุ่น F150 นะคะ สีของกันชนก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวชายกันชนเนี่ยตัดขอบด้วยบรอนซ์เงินนะคะ ตัวชายกันชนเนี่ยชอบสีไหนแจ้งได้เลยนะคะ มีบรอนซ์เงิน มีสีดำก็มีนะคะ หรือจะเป็นทำเป็นสีแดงหรือสีอื่นๆก็ได้นะคะ ชอบสีไหนก็แจ้งหญิงได้เลยนะคะ สำหรับรุ่น XLT จะมีไฟตัดหมอกด้านหน้าตัวนี้มาจากโรงงานแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหรือหมอกลงจัดได้เลย ช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ของรถเราดีขึ้นนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ ถัดขึ้นมาจะเป็นไฟหรี่รูปตัว C นะคะ ตัวนี้ก็มากับชุดแต่ง F150 อยู่แล้วนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย แล้วก็ไฟหน้าของรุ่น XLT จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้หญิงอัปเกรดให้แบบเต็มระบบเลยนะคะ ตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้านในเนี่ยทำเป็นไฟ blue eye เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวไฟลูกแก้วนะคะล้อมรอบแบบนี้ ไฟล้อมรอบแล้วก็จะมีไฟ มัสแตง3คีบนะคะ ตัวมัสแตงเนี่ยหญิงทำให้เป็นแบบ2 step นะคะ ถ้าเปิดเป็นไฟเลี้ยวก็จะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นไฟวิ่งกลางวัน รุ่นนี้ยังไม่มีไฟวิ่งกลางวันนะคะ2 step เช่นเดียวกัน เวลาเปิดเป็นไฟเลี้ยวก็จะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ พร้อมกับครอบไฟหน้าสีดำให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ด้านหน้าก็คือจัดแบบชุดแต่งเต็มให้เลยนะคะ มาชมด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างก็จะมีตัว ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว จะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นทรงเรียบนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง F150 นะคะ ตัวซุ้มล้อก็ไม่ได้เจาะตัวถังแต่อย่างใดนะคะ มีกิ๊บล็อกตรงนี้นะคะ มีกิ๊บล็อกล็อกอย่างแน่นหนา แล้วก็ให้ทางช่างเขาซีลงานเก็บงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวล้อแม็กของรุ่น XLT นะคะ ปกติมาจากโรงงานจะเป็นแม็ก 17 นะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องการล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพื่อให้กับลุยได้กับทุกสภาพพื้นผิวถนนก็หญิงก็เลือกเป็นยาง Monster AT3 นะคะ เป็นยาง All Terrain นะคะ ซีรีส์ยาง 26570 R16 ค่ะ ยาง All Terrain ก็ วิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กก็เลือกเป็นลายดอกไม้นะคะ สีดำตัดสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบนี้เลย สวยเท่แบบนี้เลย ล้อแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบเป็นลายไหน ในส่วนของแก้มข้างของรุ่น XLT จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างสีดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับรุ่น XLT มือจับจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมให้เป็นตัวเบ้ากันรอยสีดำเงาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ แล้วก็ด้านข้างประตูรถหญิงก็ยังติดสติกเกอร์กราฟิกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกสีเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะคะ จะให้เขียนข้อความอะไรเป็นพิเศษก็สามารถแจ้งได้เลย แล้วก็ติดฟิล์มเซรามิกให้เป็น ตัวนี้จะเป็นความเข้ม 60% รอบคันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้ค่ะ ตัวฟิล์มเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเลย ตัวนี้รับประกันถึง 10 ปีเลยนะคะ พร้อมกับตัวกันสาด4ชิ้นจะเป็นสีดำตรงรุ่นของ Ranger เลย แล้วก็ด้านบนจะเป็นราวหลังคาสีดำนะคะ ติดเพิ่มเติมให้ด้วย ตัวราวหลังคาเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีดำล้วนหรือสีดำตัดสีเงินนะคะ ก็แจ้งได้เลย XLT 4 ประตูเนี่ยเขาจะ มีบันไดข้างมาแล้วนะคะ ตัวบันไดข้างชิ้นใหญ่ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ ที่ฝาถังน้ำมันนี่ก็มีครอบฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังได้นะคะ แล้วก็ในส่วนหลังกระบะเนี่ยพิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าเลย อยากได้เป็น sport bar ทรง Wildtrak นะคะ หญิงก็จัดให้ ลูกค้าต้องการเป็น sport bar ทรง Wildtrak หรือจะเป็น roll bar เหล็กนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ ชอบแต่งแบบไหนก็แจ้งได้เลย แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายสีดำเงานะคะ เพิ่มเติมให้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดฝาท้ายแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมให้สวยๆเท่ๆแบบนี้เลย พร้อมกับตัวเบ้ากันรอยทรงปลายดาบค่ะ ติดตั้งเพิ่มให้ด้วย ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ส่วนกันชนท้ายรุ่นนี้จะเป็นกันชนท้าย มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยหญิงติดตั้งเป็นกล้องมองหลัง ให้ด้วยนะคะสำหรับ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวหญิงพาไปชมภายในของรุ่น XLT กันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ภายในของรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ เริ่มจากเบาะก่อนเลยนะคะ เบาะของรุ่น XLT 4 ประตูจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเกรดพรีเมียม ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายเลยนะคะ พวงมาลัยของรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยแล้วก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วย มี cruise control ด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆให้ลูกค้าเลยค่ะ ดูที่จอกลางนิดนึงนะคะ ตัวจอเนี่ยหญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าจอนี้สามารถดูหนังฟังเพลงแล้วก็จะมี Navigator นะคะ ครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ เหมือนมีโทรศัพท์มือถือตั้งอยู่ในรถเลยนะคะ ความบันเทิงเนี่ยครบครันเลยสำหรับรุ่น XLT นะคะ ก็จะมี Airbag คู่มี ABS มี EBD นะคะ แล้วก็จะมีระบบ ขึ้นทางลาดชัน แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Ford Ranger XLT ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถโทรหาหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง 0876795969 นะคะ เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนก็โทรปรึกษาหญิงได้เลย ชุดแต่งที่หญิงแต่งให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่รถค่ะ แล้วก็หญิงมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่ศูนย์หญิงมีบริการส่งรถถึงบ้านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้หญิงไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ